ครับเอาละช่วงนี้จะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันเนาะครับเนาะ หลังจากเติมรถให้กับญาติโยมนะครับรับญาติโยมในช่วงเช้าครับตอนนี้ก็จะได้ถวายภัตตาหารพร้อมกันเนาะครับเนาะ
เหงาแม่ลอยไหม
แม่อร่อย
เอาหนังลง
เลย
อันนั้น
ตามปู เดี๋ยวเอาน้ำ
แก้วน้ำร้อนละ
แกน้ำร้อนตักมาให้เรา
โอ้ยน้ำร้อนแล้ว แก้วนี่
ลิ้นมาไปแล้วยาย ยังบอลลิ้นมาไปแล้ว
น้ำร้อนนี่มาแล้ว
ต้องมาเกณฑ์
น้ำตะเคียนเด้อน่ะเดี๋ยวกับลังจะตักต้มปลาอยู่
ต้มปลารอแป๊บรอแป๊บ
ตักกำลังตักต้มปลาร้อน
นี่ต้มปลาต้มปลาหน่อย
ต้มปลาหน่อย
ผู้ยาไก่เมื่อยัง
ก็ได้น้ำ
ยาอะไรก็รักษาโรคซักยาไม่ได้
พูดครับ
รักษาโรคเนี่ยประจำตัวก็ยังยากต้องกินติดต่อทุกวัน
ยังไม่ใส่ดอกยังไม่ใส่ดอกเดี๋ยวค่อยใส่
เดี๋ยวตักไอ้นี่เรา
อันนั้นบ้างไอ้ลูกทางลงมาจ้า
อาจารย์
อาจารย์
ได้จับเดี๋ยวรวมกันเลยเนาะ
เป็น
โยม
เอาของมารับ
สาธุสาธุโยมขอเดี๋ยวรับพรนะโยมเนาะ กดนั่นในใจเอาเนาะ
จ้ะ
ยะถาวริวังปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิทิตังปฏิตังตุมังคิปเมวัตมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาลโสยะตามณิโชติลโสยะถา สัพพิติโยวิวาจันตุตาปะโลโกวินาจตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติ ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังอุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏอันติอายุวันโนสุขัง ปฏิสังกายโยนิโสปินตปาตังปฏิเสวามิเนวาตวายานวันทายานมันตนายานวิภูตนายายาวาเทวาอิมันตกายาตติติยายาปนายาวิยิงตุปลติยาพรหมจริยานุกายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังกามินวันจะเวทนังนะอุปาเตสามิ ยาตลาจะเมภวิตติอนวัจตาจะปาตุวิหารโลจาติ
ปวดเอาตะกี้ตักเอาหน่อยด้วยนะคะ
มีความสุขเจริญสุขภาพร่างกายได้แข็งแรง ให้อายุให้วันหน้า สุขภาพแข็งแรง เดี๋ยวไว้ต้องไปหาเองนะโยมยายเนาะ
หวยต้องไปหาเอง ต้องไปหาดอก ถ่ายที่ใดถ่ายที่ใดอย่างนั้นยังไงกับที่แบบ ใจที่สื่อแบบแป๊บเดียว
เปิดฟ้าเก่า ฉันก็ต้องปลูกที่อร่อยเดี๋ยววันนี้
ตาเขาตามาเช้า
เอาผู้กองแกว่า4 โมงจะออกมาใช่ไหม
ครับแล้ว4 โมงจะออกมารับครับ
ต้องไปทำที่ร้านกันเนาะ ผมพี่ไปเรื่อง
ครับรอหลวงปู่ฉันภัตตาหารนะครับเนาะครับทั้งสัตว์ในถวายภัตตาหารหลวงปู่แล้ว นั่งรอสักครู่
อาจารย์ประสิทธิ์ครับอาจารย์ประสิทธิ์
ต้องส่งไปนอกเลย
อาจารย์ประสิทธิ์มาขออนุญาต เดี๋ยว
ที่ไหนเนาะ
อาจารย์ประสิทธิ์ มาจากวัดตาสุรินทร์ลูกศิษย์มา จากซาซางสั่ง อาจารย์ประสิทธิ์
นั่งชั้น
โอ้
ใหญ่
อาจารย์ประสิทธิ์
กล้วยบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนว่ะ ไม่รู้เนาะ
โอ้ไปบอกกันเดี๋ยวขอยาเขาก่อนเด้อผมจะบอก ไม่รู้จักว่า
ไม่รู้อ่ะ
แต่ก็รู้นี่เทียบเลยเนาะ
พี่เดชามาตอนไหนเรา
ครับสวัสดีครับมาเมื่อกี้นะครับ
แต่ว่ามาคน ผู้กับผู้
มันเป็น คนละผู้กับแล้วโอ้วันนี้ทำไม
ครับ
มาเรื่องวันนี้ครับมาเยี่ยมผมพักเลย
หลวงปู่ต้อง เจอผู้กับสามผู้กับเลย
มาชนกับ การช่าง สองครั้งเลยสามครั้งครั้งนี้มีอะไรให้ผมอีก
แต่คืนหนึ่งไปรับศพมาวัน
ฮะ
รับศพมาแต่วันหนึ่ง
ศพไหน
ชักศพมาใส่
สตางค์เอ้ยโลสตางค์โยมหมอ
น้องไอ้โรงพยาบาลมหาราช
นี่ชอบกินเรา
คนที่เราในการตาย
โอ้
แก้วไหนนะ
จริง
อดีต
แก้วไหนแก้วปากอะไรนั่นไหม
เคย อดีตคนที่เคยกินเหล้าด้วยกัน
เออฉันก็นึกว่าแก้วฉันก็นึกว่าแก้วนั่นแหละแกกินเหล้า เมียจะตายแล้วมันใช่นี่
จ้า
เมียจะตายแค่นี้เลี้ยงแก้วน่ะ
กินเหล้าหรือว่ากินไอ้น้ำเขียว
แก้วผู้หญิง
แก้วผู้หญิงด้วยครับเนี่ย
น่ะพี่ก้อย
ไม่ใช่แก้วผู้หญิงฉันว่าแต่แก้วผู้ชาย
แก้วแต่ก่อน
ชอบใจสวยสวยปางแดงจ้อยอ่ะ
แล้วพวกยายเหมียนยายอะไรเนี่ยเหมียนก็ตายไปก่อนแล้ว
มาช่วยกันลูก
เอางามก็ตังแต่ก่อนนะ มันกินเหล้าคน กินเหล้าตาย
กินเหล้าหรือกินน้ำเขียวน่ะพี่ก้อย
นะ
กินเหล้าหรือกินน้ำเขียวน่ะเขาตายย้อนน้ำเขียวได้เนี่ย
เขากินเหล้าจริงคนกินจริง
น้ำทั้งนั้นที่เดชา
ไม่ผมดูเฉย
เอามาใหม่เอามาใหม่
กินแล้วกินแล้วชอบสนุกเนาะ
ตอนนั้นมันต้องรู้น้ำเปล่า
เขากินกันเป็นทีมงานเขา
โอ้
กันอยู่ปีหานำ
โอ้ที่จะไปงานไอ้ที่นี้ที่บ้านนี่โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วผมว่าถุงอะไรอะครับ
ปอดมันก็
ครับครับ
จะได้เตรียมให้เร็วซะมัน
ครับ
แล้วก็
เดี๋ยวผู้กองออกมารับ
กำลังมาติดต่อรถพ่วงอยู่ว่าขนของไปโรงพัก
เอามากันเดี๋ยวมาใส่ไปในมด
โอ้นี่ว่าคันนี้วะขนของอ่ะ
รถที่ขนของไปก่อนแล้วล่ะ
เออรถตู้เย็นอย่างนี้เลยเนาะ
รูปภาพพอ
เอาก็เสียงอยู่เมื่อกี้แกรับมาเนี่ยเลย
ไปหาเย็น
โอ้ยพวกนี้มันไม่มีหูนี่ไง
ไป
ไว้ถึง มาเบอร์อะไรบอกมาก่อน 3อ๋อ
อ๋อนี่มีโยมเดินทางไปก่อนแล้วใช่ไหม
ครับเอาคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะครับเนาะหลังจากถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันนะครับเนาะก็อย่าลืมกดติดตามช่องทรง ชาแนลกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับทางช่องนะครับขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ